ฮ่าฮ่า ด้วยชะตาของคุณเองนั้นนะครับผมน่าจะเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วล่ะว่า ดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนพันธุ แล้วไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนั้นไปอยู่กับดาวราหู แล้วก็ยังไปได้กฎเกณฑ์พิเศษที่เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์ ดาวที่มีการโคจรแบบนี้นะครับส่งผลดีในเรื่องของการงานให้กับชาวลัคนาราศีมังกร ดีในบริบทที่1คือโปรเจกต์ต่างๆมีความสำเร็จมีความโชคดีแล้วก็คุณจะหยิบจับทำอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่มีคนคอยให้การสนับสนุน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกร นะครับดาวที่มีการโคจรแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าคุณยังหาเงินหาทองได้คล่องหรือมีโอกาสลู่ทางในการหาเงินหาทองได้ไม่ยาก อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ดาวที่มีความหมายในชะตาของตัวคุณเองนั้นนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนการเงิน เป็นช่วงที่คุณมองหาลู่ทางในการหาเงินอย่างมาก เป็นช่วงที่คุณกำลังเหมือนกับว่า มีช่องทางบางอย่างที่จะ make money นะครับทำเงินทำทองได้อย่างดี และดาวอีกหนึ่งดวงนะครับที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับก็น่าจะเป็นดาวเกตในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมที่มาเล็งลัคนาราศีมังกร คุณอาจจะมี partner หรือใครสักคนหนึ่งมาร่วมทำอะไรกับคุณ นะครับแล้วสิ่งเหล่านั้นมันทำเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปธรรมทำให้เกิดเป็นรายได้ได้อย่างดี ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วง มิถุนาถึงกันยายน นะครับดาวศุกร์ดาวอาทิตย์อะไรพวกนี้แหละนะครับมันก็มีการโคจรไปในทิศทางของมัน ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเรียนรู้และเอามาทำเป็นต่อยอดเป็นประโยชน์ได้อาจจะมีการเทคคอร์สหรือการเรียนอะไรเป็นช่วงสั้นๆแล้วสิ่งเหล่านั้นนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างดี อธิบายความมาถึงตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของการเงิน ขอให้คุณ ตั้งใจนะครับในเรื่องของการ make money บางอย่างบางงานมันอาจจะไม่ถูกใจคุณทั้งหมด 100% แต่ว่ามันทำประโยชน์มาให้คุณสัก 80-85% นี่ก็ถือว่าดีมาก ฉะนั้นถ้าเกิดงานมันเอื้อประโยชน์ให้คุณในลักษณะนี้ผมกลับมองในทางกลับกันว่าคุณน่าจะทำประโยชน์จากงานตรงนี้ได้ และรายได้ก็มีโอกาสจะเข้ามาในหลายๆทาง นะครับ ซินแสหมิงบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูชื่อเสียงจะดีมากสังคมแวดล้อมคุณจะกว้างขึ้น เรือนปุตตะนั้นหมายถึงการริเริ่มการทำสิ่งใหม่ๆดาวเจ้าตัวของคุณไปอยู่ในเรือนปุตตะทำให้คุณได้มีโอกาสริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆแล้วสิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งโชคดีเรื่องการเงินแบบเหลือคณานับทีเดียว นะ หลายคนที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูและชอบงานในวงการบันเทิงมีโอกาสจะได้เข้าไปในวงการบันเทิงหลายคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็มีโอกาสที่จะได้ก้าวขยับไปทำแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นชิ้นเป็นอัน ส่วนดาวเสาร์ที่ไปโยกหน้านั้นนะครับในเรือนสหัชชะนั้นก็ทำให้สังคมแวดล้อมคุณกว้างมากยิ่งขึ้น อาจจะมีเพื่อนฝูงหรือใครสักคนหนึ่งที่สนิทที่ชอบพอกันที่เป็นคนที่ความคิดตรงกันน่าจะมาร่วมหุ้นทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วโอกาสแห่งความเจริญก้าวหน้านั้นก็เปิดทางให้คุณได้เป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการ อีกอย่างหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับต้องฟังตรงนี้ให้ชัดเจนก็คือว่าในช่วงกลางๆเดือนสิงหาคมนั้นนะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์นะครับจะเรียกว่า6 4เอลก็ได้11ไฮโล <laughs> นะครับ มาอยู่ในเรือนสุภะไปดูนะชื่อเสียงจะดีมากการเงินจะดีมากเมตตามหานิยมโอ้แม่งดีหลายประการเหลือเกินน่าอิจฉาน่าอิจฉาไม่พวกธนูทั้งหลายเนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่แล้ว นะครับสุภะหมายถึงความสำเร็จทางไกลผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน แล้วก็ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนความรักเป็นมหาจักรเป็นราชาโชคก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนลาภก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วยทั้งหมดไปตีโกณร่วมธาตุไฟ คุณจะได้รับความสำเร็จนานับประการและจะเป็นช่วงที่คุณเองนั้นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นำมาซึ่งการเงินลาภผลต่างๆที่ดี ฉะนั้นซินแสหมิงพยากรณ์ว่าในช่วงสิงหาคมเป็นช่วงที่ดีมากชะตาจะมีความก้าวหน้าไปในหลากหลายทิศทางและเป็นความก้าวหน้าที่ทำให้ตัวของคุณเองนั้น ต้องบริหารเวลาให้ดี นะครับไอ้ช่วงที่นิ่งๆเอื่อยๆก็เอื่อยนะพอไอ้ช่วงที่ดีก็ดีแต่ธนูนะครับพยายามอย่าอยู่กับที่นะครับต้องออกจากบ้านต้องติดต่อประสานงานที่นู่นติดต่อประสานงานที่นี่อย่าเอาความเคยชินของตัวเองมาทำให้หลายอย่างมันล่าช้าธนูเป็นปลายราศีเป็นปลายลัคนาราศีธาตุไฟต้องพยายามเคลื่อนไหวต้องพยายามติดต่อโน่นติดต่อนี่และเดี๋ยวงานจะมานะครับ ในเรื่องการเงินนะครับมิถุนาถึงกันยายนเป็นช่วงที่การเงินเข้ามาดีมากแต่เงินบางส่วนอาจจะถูกใช้ออกไปเกี่ยวเรื่องของการต่อเติมที่อยู่อาศัยบ้านช่อง ซื้อที่ดิน ซื้อรถยนต์ ต่อเติมบ้าน ต่อเติมออฟฟิศ มีการจัดกระบวนทัพใหม่ๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่นำมาใช้ประโยชน์ที่ก่อประโยชน์ ไม่ใช่นำไปใช้ในทางสุรุ่ยสุร่ายนะครับ อย่างแรกบอกไว้ก่อนเลยว่าธุรกิจการงานของชาวลัคนาราศีกันที่ทำงานที่ต้องเดินทางหรือทำงานติดต่อทางไกล จะได้รับความสำเร็จดี อย่างที่สองก็คือว่าชาวลัคนาราศีกันใครที่จะเข้าไปขยับทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ติดอ่างนะครับเมื่อกี้ โซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับความสำเร็จดีและเป็นความสำเร็จที่อยู่บนบริบทของ ยิ่งทำยิ่งได้ นะฮะใครจะผันตัวเองไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลหาเงินได้ไม่น้อยเลยนะ และเป็นการหาเงินกับสิ่งที่คุณเองนั้นยิ่งทำยิ่งชอบยิ่งทำยิ่งรักยิ่งทำยิ่งถนัดด้วย อธิบายความมาถึงตรงนี้อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันว่าอะไรก็ตามที่ นะครับเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กในช่วงครึ่งปีตรงนี้มิถุนากลางปีมิถุนาถึงกันยานำความสำเร็จมาให้อย่างดี อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับดาวที่ส่งผลดีกับชะตาของคุณอย่างเช่นดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นราชาโชคแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะ ไปอยู่กับดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ชาวลัคนาราศีกันถ้าเกิดจะถามว่าเฮ้ยดวงเราจะมีความวุ่นวายเรื่องอะไรเรื่องที่บ้าน เรื่องญาติ ญาติผู้ใหญ่ญาตินำปัญหาจุกจิกนำเรื่องวุ่นวายมาให้นำเรื่องไม่สบายใจมาให้ ญาติทำให้เราหงุดหงิดใจทำให้เราเสียเงินหรือทำให้เราเองรู้สึกเสียใจ ญาติ มักจะนำปัญหาที่บางทีเป็นปัญหาของคนอื่นด้วยแต่เอาเข้ามาในครอบครัว ทำให้วุ่นวายทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันล้วนแล้วแต่ต้องระมัดระวังทั้งสิ้น และก็เป็นชาวลัคนาราศีกันอีกเช่นกันนะครับต้องพยายามนะครับระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยดาวเสาร์และดาวราหูต่างทำมุมปลายหอกกับชาวลัคนาราศีกันดาวบาปพระเคราะห์ทำมุมปลายหอกกับชาวลัคนาราศีกันนั้นสุขภาพจะต้องพึงระมัดระวัง นะครับ ชาวลัคนาราศีกัน นะครับในช่วงประมาณสิงหาคมดาวเดินอยู่ในเรือนวินาศ3ดวง นะไอ้6 4เอียวแหละนะฮะเดินอยู่ในเรือนวินาศ3ดวงและเป็นดาวการเงิน1ดวงเป็นดาวเจ้าตัวคุณ1ดวงฉะนั้นช่วงกลางๆสิงหาคมนี่ทุกข์ใจเรื่องเงินนะ ไม่ใช่เงินจากการหาเงินไม่ได้นะแต่ทุกข์ใจที่ทำไมมันมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาตลอดและเป็นปัญหาที่บางครั้งคนอื่นมันนำมาให้ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสรุปให้ฟังในเบื้องต้นตรงนี้นะครับบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยว่า จะประสบความสำเร็จนานับประการจากธุรกิจการงานและการติดต่องานต่างๆแล้วการเงินจะ ดีขึ้นมากๆอย่างที่คุณเองก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจ รู้สึกอัศจรรย์ใจว่าเฮ้ยแม่งทำไมมันดีขึ้นอย่างนี้ทำไมชะตาชีวิตมันเปลี่ยนแปลงแล้วมัน ก้าวหน้าไปได้ดีขนาดนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่มีโปรเจกต์จะทำอะไรใหม่ๆใครที่นะครับตั้งใจอยากจะทำอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วก็ยังอึกอักอึกอักงึกงักงึกงักจะทำดีไม่ทำดีทำดีไม่ทำดีจนเวลามันล่วงเลยมาถึงกลางกลางปี โดยเฉพาะช่วงสิงหาคมกลางกลางสิงหาไปแล้วผมว่าชะตามันคนทั้งผลักดันทั้งถีบคุณนั่นแหละให้คุณได้เข้าไปทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วเป็นความสำเร็จที่คุณเองนั้นจะรู้สึกอัศจรรย์ใจกับมัน อัศจรรย์ใจพอๆกับไอ้ดาว6 4เอียวที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ดาวพฤหัสกับดาวราหูที่อยู่ด้วยกันแล้วตีโกนร่วมธาตุไฟนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่มีหนี้สินมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้บุคคลหนี้หาหนี้เหวอะไรก็แล้วแต่แล้วรู้สึกอึดอัดใจกับมันนะผมว่าจะคลายไปในทางที่ดีคุณจะจัดสรรปันส่วนในเรื่องการเงินได้ดียิ่งขึ้นเผลอๆเหลือเงินเก็บที่ผ่านมาคือมันได้มาแล้วก็ใช้จ่ายไปใช้หนี้ไปมันก็เซมๆพอๆกันแต่พอถึงจังหวะตรงนี้แล้วทำให้ตัวของคุณเองนั้นได้นะครับได้ เก็บมีเงินเหลือเก็บบ้างแล้วคือใช้จ่ายไปแล้วผ่อนหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถใช้หนี้อะไรไปแล้วกลับมีเงินเหลือเก็บนะครับนี่คือความน่าอัศจรรย์ใจของชาวลัคนาราศีสิงห์ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับดาวมฤตยูไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้านะครับภพที่10ชาวสิงห์พยายามศึกษาพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียเยอะๆผมว่ามันจะทำเงินให้คุณได้อย่างมากทีเดียวใครที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใครที่จะเป็นศิลปินเดี่ยวใครที่จะทำอะไรที่ลักษณะของการมีตัวเองเป็น brand ambassador คุณมีชื่อเสียงแน่นอนและคุณก็จะโชคดีได้รับเงินทองจากชื่อเสียงที่คุณมีที่มันอยู่กับคุณมันไม่มีใครเอาไปจากคุณได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดผมคิดว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะได้โชคดีในเรื่องของงาน ให้คุณตั้งใจให้คุณเล็งในเรื่องของการงานไว้ก่อนเลย นะ งานของคุณจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ คนที่ตกงานอยู่คนที่รอจะเปลี่ยนงานอยู่คนที่งานยังสำเร็จครึ่งๆกลางๆและไม่รู้ว่าจะพาตัวเองไปในทิศทางไหน ซินแสหมิงขอสรุปให้ฟังง่ายๆไม่ซับซ้อนคือคุณจะได้งานตามที่คุณเองตั้งใจ ถ้าเกิดงานนั้นทำให้คุณต้องเดินทางต่างประเทศหรืองานนั้นทำให้คุณจะต้องมีการขยับ move มากกว่าที่เป็นอยู่ ให้คุณรู้เลยว่านั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าความสำเร็จกำลังจะเข้ามาและเป็นความสำเร็จที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จะได้หยิบชิ้นปลามันทั้งเรื่องการงานและเรื่องเงินเรื่องทองด้วย ในช่วงประมาณเดือน มิถุนายนกลางๆเดือนไปแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินเดินไปเป็นราชาโชคแต่ก็ไปเป็นวินาศ ก็หมายความว่ามีโอกาสจะได้เงินได้ทองแบบไม่คาดคิด นะครับได้เงินได้ทองแบบจากธุรกิจทางไกลหรือต่างประเทศก็ได้ แต่ด้วยเงื่อนไขดาวดังกล่าวตรงนี้นะครับดาวอาทิตย์มันก็จะเดินเข้าในช่วงประมาณเดือนกลางๆเดือน สิงหาคมเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีไปร่วมกับดาวพุธราชาโชค ผมว่าชาวลัคนากรกฎในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมกลางๆเดือนไปแล้วน่าจะได้ลาภก้อนโตนะ หรือทำโปรเจกต์สำเร็จได้เงินได้ผลตอบแทนก้อนใหญ่ ทำให้ตัวของคุณเองนั้นแฮปปี้อย่างมาก แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎอีกเช่นกัน นะครับจะหาเงินหาทองได้อย่างมากจากช่วงมิถุนายนจนถึงกันยายน การ make money ของคุณตรงนี้นำมาสู่ การได้เงินแล้วเอาเงินไปซื้อเป็นบ้านซื้อเป็นรถเปลี่ยนรถหรือว่าซื้อคอนโดซื้อที่ดินอะไรก็ตามที่มันนำไปสู่เรื่องของการได้มาและไปใช้เกี่ยวเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้จะสมเหตุสมผลเป็นที่สุด ชาวตุลจะรู้ไหมครับว่าชะตาคุณในช่วงกลางๆปีนั้นดีมากทีเดียว ชะตาคุณเนี่ยโอ้โหแม่งหยิบจับอะไรก็ได้เงิน หยิบจับอะไรก็โชคดี หยิบจับอะไรก็มีลู่ทางให้ต่อยอดได้ ตลอด เหตุผลเพราะดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวศุกร์ไปเป็นลาภะ แล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็น ราชาโชคและมหาจักรแล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเกษตรา ธิบดี เท่านั้นยังไม่พอนะดาวเกตไปอยู่เรือนที่10ในภพลอยกลางฟ้าและดาวพฤหัสนั้นไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคเล็งดวงของคุณอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาทำธุรกิจ partner จะไปด้วยกันได้ดีหรือพากันรวย หรือตัวคุณเองนั้นทำอะไรมาสำเร็จมาแล้วครึ่งครึ่งกลางๆแต่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะไปต่อแบบไหน เดี๋ยวมันจะมีลู่ทางอะไรบางอย่างที่เปิดกว้างและให้คุณเดินไปตามนั้นแล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จอย่างที่คุณเองนั้นปรารถนา อย่ากันนั้นเลยนะครับอย่ากันนั้นเลยสิ่งที่ตัวของคุณเองนั้นต้องให้ความสำคัญมากๆเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือตัวคุณเองต้องพยายามแสวงหาลาภด้วยพูดง่ายๆคือจะนอนทอดหุยอยู่ไม่ได้ต้องพยายามหาลู่ทางด้วยเพราะว่า ดาวที่มันเปิดกว้างขนาดเนี้ยมันมีลู่ทางอะไรรอคุณอยู่เสมอ แล้วลู่ทางต่างๆที่มันรอคุณอยู่เสมอนั้นมันอยู่บนพื้นฐานของความสามารถที่ชาวตุลเองนั้นมีอยู่แล้ว ฉะนั้นที่ผมพูดตรงนี้ไม่เกินเลยเลยว่าชะตาของคุณจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดีแล้วการเงินก็จะยิ่งดีด้วย แต่มันใช้จ่ายมากนิดนึงในช่วงประมาณเดือน สิงหาต่อเข้ากันยายนอาจจะหาเงินได้เยอะไงแล้วก็มีโปรเจกต์อยากทำนู่นทำนี่หลายอย่าง